มันเออมันมีบ่อมันมีบ่อเขาถมไปนั่นน่ะมันมีบ่อใหญ่น่ะปลาไหลเยอะ
อ๋อ มันมีปลาไหล
ปลาไหลเยอะเลยว่าเอียนนี่หมายถึงปลาไหลเอียนนี่
อ๋อ ปลาไหล
อ๋อเอียน
อืม
บ้านบ้านนอก
หลวงพ่อเคยเห็นแสงด้วย ตรงนี้มีแสงด้วย
เออมีแสงมีแสงขึ้น
อืม
มีแสงแต่ก่อนนี่นั่งอยู่ตรงมันมีกุฏิอยู่ตรงนี้เนี่ยมานั่งกันอยู่พระมองไปทางนู้นเห็นแสงมันลอยขึ้นไปอยู่บนต้นไม้นะ
อืม
ก็ไม่รู้ว่าแสงอะไรก็สงสัยกัน พระที่อื่นเขาก็
อืม เห็น
เห็นด้วยเขาก็ตื่นเต้นนะไม่เคยเห็นเนาะ
อืม
แต่
บางคนก็กลัว
บางที่มันก็มีเยอะนะโยมพ่อ
อืม
แต่ว่าที่นี่เห็นเยอะอยู่เห็นบ่อยอยู่ บางทีก็ลอยนะลอยจากนี่ลอยจากป่านี่ไปป่านู่น
เป็นแสง อืม
ลอย
ดีใจที่เห็นแสงเหมือนกัน
เออ
เพราะว่าเห็นบ่อยมากเลย
เออ
ตามป่านี่เห็นแสง บางทีเป็นสีเขียว บางทีเป็นสีชมพูสีขาว
มัน มันเป็นพวกวาดอะไรโอ
ว่านว่าน ตอน้แรกไปศึกษาแล้วล่ะ เขาบอกว่าน
อืม
มันจะมีว่าน
เป็นว่านอะไรนะเป็นว่าน
ไม่รู้เหมือนกัน เขาบอกว่านนะมันออก
บางคนก็ว่าว่านโพงนะว่าน
อ่า
เออใช่เหมือนพ่อว่านี่แหละ
โพง
อ๋อวันโพรง
เออโพงนี่มันจะไปอยู่ตามต้นไม้
มันหมายความว่า
มันจะเขาเรียกผีโพรงอะไร
ถูก
เออนั่นแหละนั่นแหละ
นะ
ใช่
แต่มันไม่ทำอะไรคน
มันไม่ทำ มันอยู่ตาม มันจะลอยอยู่ตรง พอดีต้นไม้เหนือต้นไม้
อาตมานี่เห็นมันแสงอยู่ก็เอา ปิดไฟไปไปส่องมันมันมันก็เหมือนที่ไฟกระจายนะ
เขาจะเรียกว่าผีโพงผีโพงจริงๆก็คือ
อา
ไปส่องไฟ
จากว่าน
ว่าน
มันก็
ว่าน ถามคนแล้วพ่อ
มามันมันก็กระจาย
อ๋อ
เออ
แบบปุ๊บแบบ
ว่าน
ใช่
แบบแบบเหมือนเรา
ครับ
แบบเหมือนเรา
ครับ
ใช่
บั้งไฟนะบั้งไฟที่มันแตก
ใช่ มันแตกชึก อย่างเงี้ยเนาะ
เออแตกชุบเลย
แต่ก่อนกลัว
โอ้
มาใหม่ ๆ กลัว
มันมีพลังงานอะไรพิเศษ
เออมีพลังงานเนี่ยแต่แต่เราเอาแสงไฟฉายไป
ใช่แสง
ครับ
กระทบมันมันก็แตก
แตก
แต่
มันก็แตกออกเลย
ใช
อืมแตกออกเลยนี่งงงเลย
่ เออ
คิดว่ามันจะห้อยอยู่ให้เราเห็นนะ
ถ้าเกิดจากว่านถ้าว่านลักษณะนี้แปลกนะมี
อา
แปลแปลกระจายกระจายพึบเลยนะ
ปฏิกิริยายังไง
อืม
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
เป็นว่าน ไปถามคนแก่แล้ว
เป็นแสงเป็นแสงกระจายเลย
ถ้าไม่ใช่ผีโพงเลยเกิดจากว่านเลย
ใช่ เป็นว่าน ใช่ เขาถามบอก เขาบอกแล้วเป็นว่านเลยไม่กลัวเมื่อก่อนกลัว
เออ อันน่ะ
ใช่
แรกๆก็กลัวอยู่นึกว่าผีโพงจริง
ใช่
<laughs>
<laughs>
ครับ
อาตมาเห็นทีแรกก็ว่าเออคนมาเอา
มาใหม่ๆนี่มาจากยานนาวานะ บอกตรง
เหรอ
อยู่สะพานสาม
โอ
พระราม
ม
้
สาม
มา มาใหม่ ๆ มาเห็นไง มันแสงอะไรอยู่ตรง มัน มันลอยลิ่ว
บางคนก็กลัวนะแต่ไม่ไม่มีอันตราย
มาที่เมืองอุบลเนี่ยมาเจอนี่แหละ
ใหม่ ๆกลัว กลัวแต่มา
ครับผม
มาถามคนเฒ่าเขาบอกมันเป็นว่าน
อ๋อผมยังไม่เคยเจอ
บาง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 คนโยมเขาก็เจ
อืมเกอเจอ
<laughs>
อยู่เมืองกรุงไม่เจอหรอกครับ
อเหมือนกัน
มีแต่รถวิ่ง
ครับผม
อืม มันเรื่องจริง อันนี้เรื่องจริง
แต่ถ้าว่ามามานี่มาเมืองอุบลเนี่ยได้เจออยู่
ครับครับ ครับ
ได้เจอหลาย ๆอย่าง
ครับ
เออ
ยิ่งอยู่ลึกๆยิ่ง
คือว่า
ครับ
ได้เจอดีครับ
นั่นน่ะ
ครับ
ลี้ลับ ลี้ลับ ดี ได้เจอ
ครับ
แต่ก็ไม่นี่นะ
ถ้าเข้าไปอยู่ในเมืองมันก็ธรรมดาเหมือนกับเหมือนกับเมืองกรุงเทพ
ไปเลยก็ไปเจออะไรหลาย ๆอย่างเหมือนกัน
ครับ
ลี้ลับนี่ไปเลยมา ไปบุกไปที่เลย
อืม อื
เออ ชอบชอบเดิน
ม ครับ
สถานที่ก็อย่างเงี้ยจัดปฏิบัติธรรมก็ยังยังไม่ยังไม่ร้อน
โอเค แต่ก็สาธุ
มีปริวาส
นะ ปริวาสธรรม
ก็มาหลาย
ที่นี่ร่มเย็น
พระก็พระก็หกเจ็ดสิบอยู่
ร่มเย็น
ครับ ที่นี่ร่มเย็นนะ
อืม
ขนาดหน้าหน้าแรงนั่นหลับ
สาธุ
ถ้ามีวังพญานาคที่ไหนนะตรง
ใบไม้
มันมีน้ำเห็นแล้วมีบ่อน้ำตะกี้เนี่ย
นั้นร่มเย็น
มานะคะ มานะคะ มีบ่อน้ำ